ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ก็พาทุกคนนะครับมา ชมนะครับมีคนถามเข้ามานะครับว่าชาไก่เป็นลักษณะแบบใดนะครับเดี๋ยวผมให้เบิ่งใกล้ๆนะครับพี่น้อง ชาไก่นะครับนี่นะครับ อันเม็ดขาวๆนี่คืออัน หัวอาหารผมมันหล่นใส่นะครับผม พี่น้องอันนี้คือลักษณะชาไก่ ที่ เห็นบ่เนาะครับ ที่FC จากสปป.ลาวเพิ่นส่งมาให้นะครับ นี่คือชาไก่นะครับพี่น้อง อันนี้คือเพิ่นบอกว่ามันทันได้แห้งดีนะครับเพิ่นได้ให้ผมเอามาตากแดดนะครับ ย้านมันเกิดรานะครับผมมันสิเป็นประมาณนี้นะครับ แล้ววิธีการผสมนะครับอันนี้ชาไก่คือ พี่น้องจากสปป.ลาวนะครับ FC จากสปป.ลาวเพิ่นส่งมาให้เป็นของฝากนะครับจากสปป.ลาวนะครับเพิ่นบอกว่าชาไก่ตัวนี้นะครับ ทางประเทศเกาหลีเขาใช้ผสมกับหัวอาหารไก่ให้ไก่กินแล้วเขาไก่สิกินอาหารดีนะครับกินอาหารดีกินน้ำหลายนะครับ เฮ็ดให้ไก่เจริญเติบโตดีนะครับผม อันนี้ผมก็เลยทดลองเบิ่งนะครับเพราะว่าเพิ่นส่งมาให้ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วก็ทดลองอาทิตย์หนึ่งแล้วครับแล้วก็มี FC ถ้าเขามาถามว่ามันเป็นลักษณะแบบใดนะครับผมมีคนไลน์เขามาถามผมผมก็สิถ่ายเบิ่งนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับใบมันเพิ่นปั่นมานะครับปั่นแห้ง ปั่นละเอียดมากนะครับแล้วก็ส่งมาให้ผมผมก็เลยทดลองใส่นะครับผม กับวิธีการผสมผมสิผสมจั่งใดนะครับ เดี๋ยว นี่นะครับ อันนี้เฮาเป็นหัวอาหารไก่นะครับผมอันนี้ผมสิผสมนะครับหัวอาหารไก่นะครับ แล้วเฮาก็สิเอา ลำครับพี่น้องลำเทลงไปนะครับ คืออันนี้ผสมให้หัวอาหารไก่ ที่มี อายุ เดือนครึ่งขึ้นไปนะครับก็สิในนี้ก็สิมีลำ2ส่วน หัวอาหาร1ส่วนนะครับลำ2ส่วนหัวอาหาร1ส่วน แล้วผมก็สิตักนะครับ อันนี้ลงไปนะครับนี่คือ ชาไก่นะครับชาไก่ ถ้าไก่ได้กินชาตัวนี้แล้วเขาสิกินอาหารดีนะครับอันนี้ผมแค่ทดลองนะครับ ทดลองพี่น้องเบิ่งเพราะว่าเพิ่นส่งมาให้ผมก็ทดลองให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ให้เบิ่งใกล้ๆนะครับเป็นมีลักษณะแบบนี้แต่ว่าอันสีขาวๆนี่คือหัวอาหารมันเหี่ยลงนะครับ ที่จริงมันก็เป็นผง เป็นใบไม้เป็นใบไม้นี่แหละครับเป็น ใบพืชชนิดหนึ่งแต่เราก็เบิ่งบ่ออกนะครับเพราะเพิ่นป่นละเอียดมากนะครับผม กล้องสิโฟกัสแล้วครับนี่ นะครับเราก็สิเทลงไปนะครับ เทลงไปนะครับผม เราก็สิผสมกันครับ ผสม เราสิใส่ประมาณส่ำนี้นะครับผม ขออนุญาตพี่น้องนะครับ นี่ครับ ชามันก็สิเดี๋ยวเห็นว่าเป็นเม็ดเขียวๆอยู่นะครับผม คนไปเรื่อยๆนะครับ เราก็สิ ใส่ชาอีกจักหน่อยนะครับ นะครับ ครับ ก็สิประมาณนี้ครับ ใส่อีกจักหน่อยครับพี่น้อง ใส่ประมาณกำมือหนึ่งอะครับ บอกง่ายๆ นะครับ แล้วเราสินำไปให้ไก่กินนะครับ เดี๋ยวเราไปให้ไก่เลยครับผม ตอนนี้เลยนะครับผม ปึ๊บ นะครับ เราตักใส่แก้วนะครับพี่น้อง นะครับ อันนี้คือไก่1 เดือน 3 วันนะครับ แต่ผมกับผสมรำให้เขากินพร้อมนะครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่คือเขาสิกิน นี่ครับ นี่เป็นอาหารที่เราผสม ชาไก่ลงไปนะครับ นี่คือบอนี่เห็นบ่ครับ เขาสิเริ่มกินจนหมดนะครับนี่ คือบอนี่ผมท่านได้ตักหัวอาหารลงไปนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเอาหัวอาหารลงไปนะครับ ปึ๊บ นะครับ ก็สิเห็นไหมครับ พอตักหัวอาหารลงไป นะครับ เขาสิเริ่มกินชานะครับ กินแล้วแล้วเดี๋ยวพี่น้องสังเกตจักหน่อยนะครับ อีกสักครู่นะครับ เขาก็สิไปกินน้ำนะครับ เราสิกินใกล้สิกินน้ำหลาย แต่ตอนแรกเริ่มแล้วครับ ให้พี่น้องถ่ายจับตาเบิ่งนะครับ เขากินแล้วเขาสิฟ้าวไปกินน้ำนะครับ ถ้าผู้ใดได้เบิ่ง ไก่คลิปนี้ผมถ่ายไก่เหล่านี้ผมถ่ายลงประมาณ 3-4 คลิปแล้วสิเห็นความแตกต่างของไก่นะครับ ความเจริญเติบโตของไก่ของพี่น้อง นะครับ หลังปูเติบนะครับ โตปุ่มๆนะครับโตปุ่มๆใหญ่ๆขายาวๆนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยนะครับเขากินแล้วเขาสิเที่ยวไปกินน้ำนะครับ นี่คือไก่ที่กินอาหารที่ผสมชาไก่นะครับ เขาสิกินอาหารดีนะครับกินอาหารดีแล้วกินเรียบกินเพียนนะครับเล่มกินจนหมดนะครับ อันนี้คือให้ผมให้อาหารเที่ยงนะครับให้อาหารเที่ยง แล้วมื้อแลงก็จั่งสิให้อีกครับประมาณ5 โมงนะครับประมาณ 4-5 โมงเราสิเริ่มให้ไก่ เขาสิเริ่มแล้วนะเห็นบ่ครับเขาเริ่มไปกินน้ำแล้วครับ เขาสิกินน้ำหลายครับถ้ามีชาไก่ผสมลงไปนะครับ ไก่ถ้าเขากินน้ำหลายก็สิเป็นผลดีต่อไก่นะครับเขาจะเจริญเติบโตเร็วนะครับเห็นบ่พี่น้อง คือเขาสิยืนกินน้ำโดน จากที่เห็นนะครับเดี๋ยวจักหน่อยตัวอื่นก็สิทยอยไป เห็นบ่ครับแต่ละตัวนี่ยืนกินน้ำโดนนะครับ คือ มันก็เฮ็ดให้ไก่กินน้ำหลายก็สิมีผลดีคือไก่เขาถ้ากินน้ำหลายเขาสิเจริญเติบโตเร็วนะครับผม อันนี้คือไก่1 เดือน 3 วันนี่ผมเริ่มผสมห้ำให้แล้วนะครับผสมรำลงไปแต่เราผสมลงไปไม่เยอะนะครับ ผสมลงไปว่าหลายนะครับเห็นบ่ครับแต่ละตัว เขาสิกินน้ำหลายนะครับถ้าเราผสมชาไก่ลงไปนะครับแต่ละตัวนี่ยืนกินน้ำ โดนนะครับผม อันนี้เป็นข้อสังเกตจากผมนะครับแล้วก็ ความแตกต่างระหว่างที่เราผสมชาไก่ลงไปนะครับโอ้กล้องบ่โฟกัสนะครับ เราก็สิกลับมากินจั่งซี้ครับพี่น้องเบิ่ง คือปกติไก่ส่ำนี้นะครับปกติถ้าไก่ประมาณ1 เดือน เศษๆหรือ1 เดือน1 อาทิตย์1 เดือนครึ่งจั่งซี้ถ้าเราผสมห้ำลงไปนี่ <coughs> ไก่เขาสิบ่ค่อยกินนะครับเราผสมรำลงไปนี่ไก่เขาจะไม่ค่อยกินอาหาร เขาสิเป็นเบื่ออาหารลงไปเลยแต่ว่านี่ผมพอผมได้ชาไก่มาผมก็เลยเอารำผสมลงไปนะครับ รำผสมลงไปนะครับผม อยากเห็นความแตกต่างว่าถ้าเราเอาชาไก่ผสมลงไปเนี่ยถ้าเรามีรำผสมลงไปอ่ะ ไก่เขาสิกินดีบ่นะครับนี่เริ่มไปกินน้ำแล้วเห็นบ่ครับนี่ กินน้ำแล้วกินหลายพร้อมนะครับกินโดนแต่ละตัว พี่น้องเบิ่งชัดๆจากลำตัวไก่ก็ได้ครับแต่ละตัว ครับ เบิ่งครับ โอ้ บ่เห็นครับ โทษทีครับ นี่ครับ แต่ละตัวนี่คือ อันนี้ผมเพิ่งเอาชาไก่มาผสมให้ประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ 1 อาทิตย์ เห็นความแตกต่างบ่ครับ แต่ละตัวเขาไปกินน้ำดู กินน้ำโดน ปกติไก่เขาจะไม่กินน้ำนานขนาดนี้นะครับ แต่พอเราผสมชาไก่ลงไปนะครับ ไก่เขาจะกินน้ำโดนนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิจากกันไปแล้วครับ ผมพามาชมว่าวิธีการผสมชาไก่ลงไปในอาหารไก่กับชาไก่มีลักษณะแบบใดนะครับ สำหรับคลิปนี้สิจากกันไปแล้ว ฝากผู้ใดที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ y Travel Farm เฮาได้เฮ็ดคลิปดีๆ จั่งซี้ต่อๆ ไปครับผม สวัสดีครับ